ยกูจะฆ่าให้หมดเลย
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบโกโกนะครับ วันนี้คือผมได้ hijacking เครื่องบิน แล้วปรากฏ
ใคร
ทุกคน
ว่า
ฆ่า
เราไปไม่ได้เราขอโทษทีแล้วเรา
พวกเราอ่ะ เกือบ
เฮ้ยเราเจอ
ติดบั๊ก
ตาย
บ้านเราเจอบ้าน
พวกเราอ่ะไม่เป็นอะไรเลยนะครับ คือพวกเรา hijack
เฮ้ยหิว
เราได้แค่ยืนอยู่ตรงเนี้ย
เครื่องบินไปฆ่าโจไบเดน
เฮ้ยเพื่อน
เพราะว่าเรา
โจไบเดนก็เลย
แวะกินก่อน
ติดบั๊ก
ตายคาที่ในห้องนักบิน
แวะกินก่อน
เดี๋ยวนะมันน่าจะอย่าบอกว่าทุกอาอาบังขายโรตีไม่อาบังขายถั่ว
กินก่อน
กิน
ผมบอกว่าแวะกินก่อน
กินกดเป็นอาหาร ทุกคนมีอาบังขายโรตีเพียบเลยอ่ะ
โอเคทุกคนเรามาได้แล้ว
เนี่ยอาบังขายโรตี
เฮ้ยทุกคนกินกินอันนี้ก่อนมันคือลูกชิ้น
อยู่นี้ป่ะ
ไม่กิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแจ็คแจ็คเกอร์มันมาแล้วอาบังขายโรตีออกมาแล้ว
อืมนี่เรือบังไข่โรตีกูจะฆ่ามึงหมดมาดิ
เข้าไปสิหลบได้หลบอาบังขายโรตีกันโรตี
มาดิมาดิ อืมเรือบังไข่โรตีบุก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 
โอ้ย อาบังขายโรตีต่อตัวกันสามัคคีคือขายโอเพื่อนกระสุน
ข้ามเถอะ
เราคงต้องใช้ขวานแล้วแหละ
ทำไมอาบังขายโรตีมันต้อง
อะ อาบังสงสัยอาบังขายโรตีชอบกินเนื้อคนมั้งดูดิดูสภาพเกาะนี้ดิคือเครื่องบินเราตกครับแล้วพวกเราอ่ะต้องไปอีกเกาะหนึ่งเพราะว่าอีกเกาะหนึ่งเนี่ยมันมันเป็นจุดที่เฮลิคอปเตอร์ลงจอด
เดี๋ยวมาชั้นสองเพื่อน ช่างแม่งช่างแม่ง
ไม่เชื่อ
ผมได้กุญแจมาหนึ่ง
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเห็นบ้านหลังนั้นปะ
ผมไม่วางเรือให้นะผมไม่วางผมไม่วาง
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะต้องไปทางเรือ
ทุกคนผมเจอวิทยุ
ทุกคนอาบังขายโรตีมันออกมาจากรู
ทุกคนเราถึงเครื่องบินแล้วนะ
ทุกคนผมเจอวิทยุ
งั้นเราขอไปก่อนนะ บ๊ายบาย
อย่าอย่าเพิ่งรอพวกเราด้วยไอ
ไป ไม่โลเกียดโล
ไอเพื่อนเฮ้ยใจเกเรไปเลยไปเลยไปกันเลย
ไหนอะเรือผม
อืมคลิปนี้ทำไมสั้นเหลือเกินโอ้โหแกไปไหนเนี่ย
ผมหาเรือไม่เจอ
รถจอดอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรเราเราเราว่ายน้ำไปหรือกันถือว่าเราเราเหมือนอีมาราธอนเหมือนลาลามาธอน
แล้วเราก็ไปที่ช็อป
ผมผมเจอกุญแจด้วย
ตัดตัดตัดคือเฮลิคอปเตอร์อยู่ตรงนี้เนาะเราเห็นเห็นมันแล้ว <laughs> ไอไอเนี่ยมันขี้งกมันมันมันมีเรือหลายลำเพื่อนเราคิดว่ามันมันไม่มีเอ๊ะช่วยด้วยสิโอ้ยขี้งกจัด
ใครไม่ช่วยผมผมไม่ให้กุญแจ
อือหือเพื่อนเพื่อนในในแผนที่อ่ะมันบอกเราว่าคือในบริเวณเกาะเกาะที่เราอ่ะไปเจออาบังขายโรตีกินกินเนื้อมนุษย์อ่ะมันมีอีกเกาะหนึ่งอยู่ข้างๆ ตามเรามา ตามเรามานะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าน่าจะมีแหละ
โอ้ยเป็นจะ ว่ะ
เองดูดิ ไอ้ ไอ้ อ่า อะไรวะ
ผมมีกุญแจนะ
ไอ้วัน ไอ้ ไอ้มันขี้งกมากเลย เราเราไปกันเองหรือกัน
เออ ระวัง ว่าน้ำเยอะระวังกุญแจขึ้นสนิมนะ
เราก็ออกกำลังกายซะหน่อยสิ แคลอรี่อ่ะ โอ้โห ทุกคนครับ คือแบบว่ายน้ำกันนะ
ว่าน้ำเยอะระวังนะ
เองเองอยู่ไกลจากเรามาก เก่งว่ายน้ำ เหมือนว่าเกาะนั้นน่ะมันจะอยู่แถวๆนี้เว้ย อันเนี้ยเกาะอบังขายโรตีใช่ไหม เกาะอบังขายโรตีชอบกินเนื้อคน แต่เกาะ เกาะอีกตรงเกาะนึงอยู่นี่ เห็นแล้ว เพื่อนเราเห็นเกาะแล้ว เราเห็นเกาะแล้ว เราเห็นเกาะแล้ว มันใช่เกาะไหมเนี่ย
มันเป็นแก่
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ใต้เกาะดู
รอ
ดูใต้เกาะ
ด้วย
ดูล่าง ด้าน ด้านใต้เกาะก่อน มัน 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 โอ้ย เพื่อน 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 ลง ลงน้ำก่อน ลงน้ำ มันมี มันมีตัว ตัวหาเหวไว้ไม่รู้ นี่มันเกาะบ้าเลยวะเนี่ย
เฮ้ยมันภูเขาไฟ
ไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์ อะไรวะเนี่ย เพื่อน
เดี๋ยวก่อน เราย้อนมาที่ยุคไหนเนี่ย
เรา เราน่าจะ อี
เราน่าจะย้อนมานานมากเลยนะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน มานี่เอา มานี่เอา ไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์เหรอ เองอย่าเพิ่งยิงมันเว้ย อาจจะไม่มีพิษภัยต่อเราเว้ย เพราะเองดูมันก่อน เองจะสู้มันไหวเหรอ มันมีปืน rocket launcher นะเว้ย
แต่ว่าฉันยิงไปเมื่อกี้มันจะตายนะเลือดมันเหลือครึ่งหลอด
อ่า มันมาหาเองแล้ว
มันเกือบตายอะว่าไง
เชี่ย วรัญชาอดอาหารตาย เพื่อน
เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะผมผมเจอเรือแล้ว
เองล่อไว้ก่อน ฟัง กูฟังให้มึงว่า เพื่อน เพื่อนเพื่อน
คุณอยู่ไหนอะ
มานี่เอา มานี่เร็ว เจอวิทยุติดต่อแล้ว เจอวิทยุติดต่อแล้วเพื่อน
วิทยุที่นี่ก็มี
เพื่อนไม่ checkpoint เหรอ checkpoint อะมันมีจุด checkpoint อยู่บนเกาะเนี้ย เอ็งมานี่เร็ว ไดโนเสาร์ติด bug อะ
ยิงมาเลยไหม
เออยิงสักสองสามนัด ตายแล้ว ไดโนเสาร์ตายแล้ว
เอ้า
โอ้โหไม่กี่นัดอะมันตายแล้วอะเพื่อนมันดูนี่เดียว เนี่ยมันตกใครวะเนี่ย
เรา
เนี่ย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  ติดแจ็คแพ็คเชื้อ เองลืมไปไม่ใช่เหรอว่าทางขึ้นมันอยู่ตรงเนี้ย
อย่าอย่า
อย่าเลย อู้ ปึ๊บเองเองเราเจอวิทยุแล้วว่ะ เดี๋ยวติดต่อกันแป๊บนึงนะ ฮัลโหล
เซฟก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล ช่วยนี่หน่อย เย้ ชนะแล้ว
ลุงมันก็ปิด ทุกอย่างแล้ว
สำหรับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องบอยโก
ถ่ายคลิปจริงไหม
ด้วยนะ บาย
ถ่ายคลิป
แดม
ถ่าย